สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส แล้วเสด็จขึ้นไปบนฐานชุกชีทรงชักสายสูตรห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทรงห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธสยามาภิวัฒนบพิตรภูมิพลสหัสทิวัตราชการีปัณณสวัสศรีอุภัยมหามงคลพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาห้าสิบพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทรงห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธวิโลกนะญาณบพิตรสิริกิติธรรมมสถิมงคลพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และจากนั้นทรงพระสุรายพระวิสูตรทองหน้าพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีและทรงจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกร ทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ทรงทอดผ้าไตรห้าไตรพระสงฆ์ห้ารูปสดับปกรณ์ จากนั้นทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วทรงลาพระสงฆ์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตำหนักเพชรทรงเปิดนิทรรศการพระมหาสมณานุสรณ์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจัดขึ้นในวาระครบหนึ่งร้อยปีแห่งการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และองค์การยูเนสโกได้ประกาศร่วมเฉลิมฉลองในวาระดังกล่าวโดยวัดบวรนิเวศวิหารและคณะกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมพระมหาสมณานุสรณ์ได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระประวัติและคุณูปการให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศประกอบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีแห่งการครบหนึ่งศตวรรษการประกาศใช้พระราชบัญญัติการประถมศึกษาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ที่ทรงเป็นกำลังสำคัญในการวางรากฐานการศึกษาประชาบาลให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดจนการออกกฎหมายบังคับให้เด็กไทยทุกคนเข้ารับการศึกษาในระบบโรงเรียนในปีสุดท้ายแห่งพระชนชีพ นิทรรศการจัดขึ้น สาม หัวข้อ สี่ รูปแบบคือ พระมหาสมณานุสรณ์ นิทรรศน์อุทาหรณ์ นำเสนอพระประวัติและผลงานของพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส พระมหาสมณานุสรณ์จดหมายเหตุ ทรงเป็นปราชญ์ผู้ปราดเปรื่อง ด้านการศาสนา การศึกษาวัฒนธรรมการปกครองและการต่างประเทศจัดแสดงต้นฉบับของพระนิพนธ์ต่างๆ จดหมายโต้ตอบระหว่างพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้นกับพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ตลอดจนผู้นำศาสนาและนักวิชาการ พระมหาสมณานุสรณ์ตามรอยพระบาท นำเสนอเรื่องราวสมัยที่ทรงผนวดและประทับปกครอง วัดบวรนิเวศวิหาร และพระมหาสมณานุสรณ์นิทรรศการออนไลน์ นิทรรศการเสมือนจริง ที่สามารถเข้าชมได้ในระบบออนไลน์นำเสนอข้อมูลของนิทรรศการออนไซต์ที่ครบถ้วนทั้งบรรยากาศเพลง ภาพภายในภายนอก ภาพยนตร์สารคดี เสียงประกอบ และเส้นทางต่างๆ โดยจะเปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นเสด็จลงจากชานพระระเบียงตำหนักเพชร สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และพระเถระผู้ที่ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ประกอบด้วย พระธรรมวิสุทธาจารย์ พระธรรมวชิรญาณ พระธรรมสักยวงศ์วิสุทธิ์ และพระเทพวชิรมุนี ถวายของที่ระลึก